สามสาเหตุที่เวลาเหยียบคลัตช์แล้วทำให้มีเสียงดังอีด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 แบบในคลิปนี้
นี่ครับรถไถครับ เวลาเหยียบคลัตช์จะดังอีดนี่ครับ เหยียบคลัตช์จะดังอีด ปล่อยคลัตช์ปุ๊บเงียบ เหยียบคลัตช์ปุ๊บดังอีด เหยียบคลัตช์
มันเกิดจากอะไร หลายคนก็คงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่อีกหลายคน ก็ยังไม่เคยเจอ ถ้ามันเป็นแบบนี้เกิดจากลูกปืนกดคลัตช์ชำรุดนะครับ แล้วทำไมลูกปืนกดคลัตช์ถึงชำรุด มันชำรุดได้ยังไง สาเหตุที่ลูกปืนคลัตช์ชำรุดมันเกิดขึ้นได้สามแบบ แบบที่หนึ่งนะครับ อะไหล่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานก็คือใช้มาหลายปีแล้วมันก็เสื่อมสภาพ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แล้วเป็นเรื่องที่ เราต้องยอมรับไม่มีวิธีการป้องกันเลย ส่วนแบบที่สองเกิดจากคลัตช์เราไม่มีระยะฟรี คลัตช์เรามันกดตลอดเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้นให้ทุกคนนะครับไปตรวจสอบคลัตช์เราเลยว่าตอนนี้ คลัตช์เรามันมีระยะฟรีหรือเปล่า ให้เราใช้มือกดดูนะครับ ถ้ากดแล้วมันกดไม่ลงแน่นปักเลยนะครับ แข็งเลยแบบนี้แสดงว่าคลัตช์เราไม่มีระยะฟรี ให้เราไปปรับตั้งระยะฟรีใหม่ นะครับ ถ้าไม่ปรับตั้งจะทำให้ลูกปืนกดคลัตช์เราชำรุดเสียหาย เพราะว่าลูกปืนกดคลัตช์เรามันจะหมุนตลอด พอนึกภาพออกไหมครับ แล้วแบบที่สามเกิดจากเราเอาเท้าไปแช่กับแป้นเหยียบคลัตช์ ไว้ในขณะที่เราทำงาน ทุกครั้งที่เราเอาเท้าไปเหยียบ แช่บนแป้นเหยียบคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์จะไปกดกับหวีคลัตช์ตลอดเวลา แล้วมันก็จะหมุนอยู่ตลอดเวลา เพราะเหตุนี้มันจึงทำให้ลูกปืนกดคลัตช์เรา ชำรุดเสียหาย เป็นเหตุทำให้เกิดเสียงดังแบบนี้ แล้วถ้าเกิดเสียงดังแบบนี้เราไม่แก้ไขล่ะ มันจะส่งผลเสียให้กับชิ้นส่วนอื่นไหม อันนี้บอกเลยนะครับว่าถ้าเราไม่แก้ไขฝืนใช้งานไปส่งผลเสียต่อหวีคลัตช์แน่นอนนะครับ ลูกปืนกดคลัตช์ก็จะไปกินกับหวีคลัตช์นะครับ จนหวีคลัตช์เราชำรุดทะลุเลยนะครับ เหยียบเข้าไปนี่คือลูกปืนกดคลัตช์นี่ทะลุเข้าไปในหวีคลัตช์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจออาการแบบนี้ที่ผมแนะนำมา หนึ่ง มีเสียงดังอิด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 เวลาเหยียบคลัตช์ สอง ระยะฟรีคลัตช์ไม่มี ให้เราทำการแก้ไขก็คือแนะนำให้ช่างเข้าตรวจสอบทำการตัดท่อนคลัตช์เพื่อเปลี่ยนลูกปืนกดคลัตช์ให้ใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ